สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับทุกท่าน มาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับ งวดประจำวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แนวทางแรกจะเป็นแนวทางเด่นกำลังวัน เลขเด่นแบบสามตัวของแอดเอกเมืองย่านะครับ งวดที่ผ่านมาใบฝั่งทางซ้าย อาจารย์คำนวณได้เจ็ด แปด เก้าทุกท่าน ก็จะมีเลขเจ็ดลงไปด้านล่างเข้าหลักหน่วย หวยออกหนึ่ง สี่ ห้า สาม เจ็ด สำหรับงวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวามือทุกท่าน เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ สอง สาม สี่ นะครับ สอง สาม สี่ แนวทางเด่นกำลังวันจันทร์นะครับ ต่อมาก็จะเป็นข้อมูลชุดจับคู่ล่าง หลักสิบล่าง อาจารย์คำนวณได้หก เจ็ด แปด เก้า หลักหน่วยล่างคำนวณได้แปด ศูนย์ หนึ่ง สอง ใครชอบใครตามก็แคปหน้าจอ ไปต่อยอดดึงชุดเด่นเอานะครับ ถ้าไม่ชอบใจก็เลื่อนผ่านได้ ถัดมาจะเป็นแนวทางของแอดมิดนะครับ ใบนี้เป็นข้อมูลสองตัวด้านล่าง อาจารย์ให้มาเป็นแนวทาง สี่ชุดนะครับ มี สี่ สอง สี่ สี่ สาม สอง แล้วก็ สาม สี่ ถัดมาจะเป็นแนวทางของแอดหนูผีพเนจรนะครับ ใบนี้เป็นสูตรคำนวณด้านล่าง ตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้สองตัวเดียวนะครับ ชุดล่างของอาจารย์มี สอง สาม กับ สอง เจ็ด ทุกท่าน สอง สาม กับ สอง เจ็ด วันที่หนึ่งธันวา ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอสตางค์ใบนี้เป็นแนวทางสองตัวบนชุดเต็ม งวดที่ผ่านมาสูตรคำนวณของอาจารย์กลับมาเดินต่อนะครับ คำนวณได้สี่ห้าทุกท่าน สี่ห้าก็เข้าตรงๆนะครับ หวยออกหนึ่ง สี่ ห้า สาม เจ็ด งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวา วันที่หนึ่งเดือนสิบสองปีหกแปด แนวทางสองตัวบนชุดเต็มของแอดสตางค์ ทั้งหมดทั้งมวลเป็นเพียงแนวทางสูตรคำนวณนะครับ พิจารณาก่อนนำข้อมูลไปใช้ ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดน้ำพุนะครับ ใบนี้เป็นสูตรคำนวณท้ายรางวัลที่หนึ่ง สามตัวของอาจารย์ได้สี่เก้าสองนะครับสี่เก้าสอง สองตัวของอาจารย์มีเก้าสอง ชุดเดียววัดใจทุกท่าน ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดดุยพรัน สองตัวด้านบนของอาจารย์คำนวณได้ หกหนึ่ง หกสอง หกสี่ ข้อมูลด้านล่างของอาจารย์มีแปดห้ากับเก้าห้านะครับ สามตัวอาจารย์ให้มาเป็นแนวทางสองชุด ได้แก่สามหกสองกับสี่หกสองทุกท่าน สามหกสองกับสี่หกสอง แนวทางของแอดดุยพรัน ต่อมาจะเป็นแนวทางล่างชุดเต็มของแอดนานา งวดที่ผ่านมาใบฝั่งทางซ้ายแนวทางของอาจารย์เข้าอยู่นะครับ คำนวณได้เจ็ดสาม ก็เข้าตัวกลับทุกท่านหวยออกสามเจ็ด ตัวดับก็ดับผ่านนะครับคำนวณได้เลขห้า สำหรับงวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวามือนะครับ ชุดเต็มอยู่ด้านบน ส่วนแนวทางดับขาดล่างของอาจารย์นั้นได้เลขศูนย์ ใครไม่ชอบเลขดับก็เก็งชุดเต็มชุดเด่นของอาจารย์ไปนะครับ ล่างชุดเต็มของแอดนานา มาต่อกันที่แนวทางของแอดตูนทุกท่านสองตัวของอาจารย์อยู่ด้านบนนะครับ มีสองสี่ สองหก สี่หก แล้วก็สี่เก้า สามตัวได้สองสี่หกกับหกสี่เก้า ใบนี้จะเป็นแนวทางของอาจารย์ปรีชานะครับ งวดที่ผ่านมาตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้ห้า ก็ไปด้านบนนะครับ เข้าหลักหน่วย แต่ว่าชุดสามตัวสองตัวของอาจารย์นี่หลุดนะครับ งวดก่อนหน้านั้นเข้าอยู่ทุกท่าน มีเก้าแปดไปด้านบนตรงๆ งวดที่ออก แปดเก้าแปด แปดเจ็ด สำหรับงวดใหม่ก็คือใบด้านบนทุกท่าน ตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้เก้านะครับ ชุดสามตัว ชุดสองตัวของอาจารย์ก็จะมี ศูนย์ห้า เก้าเจ็ด เก้าห้า หกสอง ห้าสอง เก้าหก เก้าสอง สี่สอง แล้วก็หกสี่ ถัดมาจะเป็นแนวทางของแอดปุ๊รินท์นะครับ รูปแบบนี้ของอาจารย์งวดก่อนผมก็ลงให้ทุกท่าน ข้อมูลด้านบนตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้ห้ากับเก้าก็จะมีเลขห้านะครับที่เข้าสองตัวของอาจารย์มีสี่ห้าเข้าตรงๆนะครับ ต่อมาจะเป็นข้อมูลล่าง ข้อมูลล่างของอาจารย์ก็เข้าทุกท่านตัวเด่นมีเลขเจ็ด สองตัวมีเจ็ดสามเข้าตัวกลับหวยออกหนึ่งสี่ห้าสามเจ็ดงวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวานะครับแนวทางเด่นบนของอาจารย์คำนวณได้สี่กับแปดนะครับ เด่นสุดของอาจารย์ดูเหมือนว่าจะเป็นเลขสี่ สองตัวมีสองสี่สามสี่สี่สี่ สองแปดสามแปดสี่แปด สามตัวของอาจารย์ได้แปดสองสี่กับหนึ่งสองสี่ต่อมาเป็นข้อมูลล่างนะครับ ตัวเด่นคำนวณได้หกกับสอง เด่นสุดก็เห็นจะเป็นเลขสอง สองตัวของอาจารย์มีห้าสองหกสองเจ็ดสอง หกศูนย์สองศูนย์แล้วก็หกสี่ ทั้งหมดทั้งมวลเป็นเพียงแนวทางสูตรคำนวณนะครับ พิจารณาก่อนนำข้อมูลไปใช้ ต่อมาจะเป็นแนวทางเสือตกถังพลังเงินดีทุกท่านงวดที่ผ่านมาก็คือใบตรงกลาง ตัวเด่นของอาจารย์เข้าอยู่นะครับคำนวณได้เลขเจ็ดก็ลงไปด้านล่างเข้าหลักหน่วย ชุดสองตัวก็มีเจ็ดสามเข้าตัวกลับนะครับ งวดก่อนหน้านั้นตัวเด่นก็มีเลขแปด สองตัวก็มีแปดเก้าไปด้านบน งวดที่ออกแปดเก้าแปดแปดเจ็ดทุกท่านสำหรับงวดใหม่ของอาจารย์ก็คือใบฝั่งทางขวาสุดนะครับ วันที่หนึ่งธันวาคม ปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้สองนะครับ ตัวรองคำนวณได้เจ็ดชุดสามตัว ชุดสองตัว แล้วก็มีชุดระวังเบิ้ลด้วยทุกท่านถัดมาจะเป็นแนวทางแต้มล่างของแอดนาคิโนนะครับ งวดที่ผ่านมาใบฝั่งทางซ้ายแนวทางของอาจารย์เข้าอยู่ทุกท่าน แต้มล่างของอาจารย์มีแต้มศูนย์นะครับหวยออกสามเจ็ดสำหรับงวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวา วันที่หนึ่งธันวาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปด แต้มล่างของอาจารย์คำนวณได้ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสี่สามทุกท่านห้าหกเจ็ดแปดเก้าสี่สาม มาต่อกันที่แนวทางของแอดชนะพลนะครับใบนี้เป็นแนวทาง ไม่น่าวางหลักร้อยบน งวดที่ผ่านมาอาจารย์คำนวณได้เจ็ดกับสาม ก็ผ่านนะครับหลักร้อยเป็นเลขหนึ่ง งวดใหม่อาจารย์คำนวณได้หนึ่งกับหกนะครับหนึ่งกับหก วันที่หนึ่งธันวานะครับแนวทางไม่น่าวางหลักร้อย ต่อมายังอยู่กันที่แนวทางของแอดชนะพลนะครับใบนี้สูตรคำนวณคู่ท้ายไม่น่ามา งวดที่ผ่านมาอาจารย์คำนวณได้แต้มสาม ก็ผ่านนะครับหวยออกหนึ่ง สี่ ห้าได้แต้มเก้า สำหรับงวดใหม่อาจารย์คำนวณได้แต้มห้านะครับ สำหรับคู่ท้ายบนไม่น่ามา ต่อมาก็จะเป็นแนวทางไม่น่ามาล่างของแอดนาคิโนนะครับ งวดที่ผ่านมาอาจารย์คำนวณได้เลขห้าก็ผ่านทุกท่านหวยออกสามเจ็ด สำหรับงวดใหม่คำนวณได้เลขสี่ มาต่อกันที่แนวทางเก็บตกนิตยสารนะครับใบนี้เป็นแนวทางเด่น บนของอาจารย์จินดา งวดที่ผ่านมามีเลขหนึ่งนะครับ สำหรับงวดใหม่คำนวณได้ห้ากับแปด ใบนี้แนวทางเด่นบนของอนิวัฒน์นะครับงวดที่ผ่านมาคำนวณได้สามกับเจ็ด หลุดไปทุกท่าน งวดใหม่ได้หกกับศูนย์ ต่อมาก็เลขเด่นห้าดาวงวดที่ผ่านมาคำนวณได้หนึ่ง สาม เจ็ด ก็มาทั้งสามตัวเลยนะครับ งวดใหม่อยู่ด้านล่างสุดคำนวณได้หก เจ็ด แปดนะครับหก เจ็ด แปด ถัดมาจะเป็นแนวทางปักหลักหน่วยบนจากเขากรวด งวดที่ผ่านมามีทั้งสี่มีทั้งห้าเลยนะครับเข้าทั้งสิบเข้าทั้งหน่วย สำหรับงวดใหม่ คำนวณได้หนึ่ง สอง สี่ ห้า เจ็ดนะครับหนึ่ง สอง สี่ ห้า เจ็ด ตัวเด่นของอาจารย์ก็เห็นจะเป็นสอง สี่ เจ็ด ใบนี้แนวทางคมเพชรปักหลักสิบบนงวดที่ผ่านมาหลุดนะครับไม่มีเลขสี่ งวดใหม่ ได้สอง สี่ ห้า เจ็ด แปดนะครับตัวเด่นของอาจารย์ได้สี่ ห้า แปด ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านสูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูล ทุกๆข้อมูลเลยครับ